สวัสดีค่ะคุณสถาพรคะ
สวัสดีครับคุณชนุตราครับ
วันนี้เห็นว่าจะมาฟันธงเรื่องการเกิดสงครามโลกครั้งที่สาม
ใช่ครับผมพยายามพูดมาหลายครั้งแล้วนะครับว่าสถานการณ์สงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยจุดตายเนี่ยมันจะอยู่ที่ทะเลจีนใต้
ค่ะ อ่า
นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยปรากฏว่ามีนักวิเคราะห์เนี่ยก็วิเคราะห์เอาไว้เช่นเดียวกันว่าสถานการณ์มันจะลากโยงไปสู่สงครามโลกครั้งที่สามได้เนี่ยก็คือ ที่นี่แหละ ในส่วนของทะเลจีนใต้นี่แหละดังนั้นวันนี้เราต้องมาดูกันว่าสถานการณ์อะไรบ้างที่มันจะลากโยงไปถึงตรงนั้นครับคุณชนุตราครับ
เห็นว่าวันนี้วิเคราะห์ด้วยค่ะว่าสหรัฐอาจจะพ่ายแพ้จีนด้วยนะคะ
ใช่ครับ
เอาล่ะค่ะน่าสนใจติดตามกับคุณสถาพรนะคะ
ขอบคุณครับคุณชนุตราครับ ท่านผู้ชมครับถ้าติดตามรายการเกาะติดสงครามโลกครั้งที่สามกับผมมาตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับผมก็ย้ำมาหลายครั้งว่าสถานการณ์ที่น่าสนใจที่สุดที่จะนำพาไปสู่สงครามรอบใหม่นั้นก็คือพื้นที่ของทะเลจีนใต้เนื่องจากว่าสหรัฐอเมริกานั้นต้องการที่จะเข้าไปเอี่ยวผลประโยชน์ในพื้นที่แห่งนี้ที่ว่ากันว่านั้นเนี่ยนะครับสถานพื้นที่แห่งนี้เต็มไปด้วยผลประโยชน์นะครับโดยเฉพาะทรัพยากรธรรมชาติที่อยู่ใต้ มหาสมุทรแห่งนี้รวมถึงในส่วนหนึ่งนั้นก็คือเรื่องของการเดินเรือสินค้าผ่านบริเวณนี้เนี่ยครับมีมูลค่ามหาศาล ที่ผ่านมานั้นเนี่ยครับทางด้านจีนก็พยายามเข้าไปจับจองพื้นที่แห่งนี้ไม่สนใจว่าการตัดสินของศาลโลกนั้นจะตัดสินบอกว่าจีนไม่มีสิทธิ์ที่จะครอบครองพื้นที่แห่งนี้ แต่จีนนั้นก็ยังเข้าไปถมทะเลแล้วก็ก่อสร้างเกาะรวมถึง ลานจอดเครื่องบินรันเวย์ขึ้นลงของเครื่องบินรวมถึงล่าสุดนั้นพบว่ามีการก่อสร้างป้อมปราการในการที่จะติดตั้งระบบขีปนาวุธหรือว่าระบบยิงขีปนาวุธในพื้นที่เหล่านี้เพิ่มเติมอีกด้วย ดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเป็นแบบนี้ก่อนหน้านี้เองเนี่ยสหรัฐอเมริกาก็พูดชัดบอกว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยก็จะไม่ให้จีนเนี่ยเข้าไปสู่พื้นที่แห่งนี้อีกแล้วถ้าไม่ผ่านการอนุญาตจากทางด้านสหรัฐอเมริกาเพราะพื้นที่แห่งนี้เป็นน่านน้ำสากลใครก็ตามสามารถที่จะเดินเรือผ่านบริเวณนี้ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายแต่แน่นอนว่าจีนนั้นก็คงไม่ยอมให้กระทำเช่นนั้น สถานการณ์เนี่ยครับมันก็ผูกโยงกันมาต่อเนื่อง ล่าสุดนั้นสหรัฐก็พยายามที่จะเข้าไปลาดตระเวนในพื้นที่แห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับการเพิ่มงบประมาณด้านกลาโหมของสหรัฐอเมริกาก็เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของการที่จะเพิ่มเติมในส่วนของกองทัพเรือเพื่อที่จะสร้างเรือและก็อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนั้นเข้ามาสู่กองเรือแปซิฟิกซึ่งดูแลน่านน้ำแห่งนี้ทางด้านจีนเองนั้นก็ออกมาพูดชัดเจนเช่นเดียวกันว่างบกลาโหมของจีนนั้นเนี่ยจะเพิ่มเติมมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับงบกลาโหมของสหรัฐอเมริกาและที่ผ่านมานั้นจีนก็เพิ่มเติมเรื่องของงบกลาโหมมาอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นครับท่านผู้ชมครับเมื่อวันที่หกมีนาคมที่ผ่านมาปรากฏภาพถ่ายทางดาวเทียมชุดใหม่ที่มีการนำออกมาให้สื่อมวลชนนั้นได้เห็นว่าขณะนี้เนี่ยจีนนั้นได้เข้าไปถมที่เพิ่มเติมนะครับบริเวณหมู่เกาะพาราพาราเซลซึ่งหมู่เกาะแห่งนี้เป็นพื้นที่พิพาทกับทางด้านเวียดนามอยู่ พื้นที่แห่งนี้ที่จีนเข้าไปก่อสร้างเพิ่มเติมณขณะนี้นั่นก็คือการสร้างท่าเรือในพื้นที่แห่งนี้ซึ่ง นักวิเคราะห์ก็บอกว่าแน่นอนว่าจีนนั้นกำลังก่อสร้างท่าเรือเพื่อเอาไว้สนับสนุนกิจการทางด้านทหารนั่นเอง มากกว่านั้นครับล่าสุด The Daily Star นั้นก็ได้ออกมาวิเคราะห์ ว่าสถานการณ์ของทะเลจีนใต้กำลังนำพาไปสู่สมรภูมิรบแห่งใหม่ สตีฟเบนนอนซึ่งเป็นหัวหน้านักวิเคราะห์ของทำเนียบขาวก็ออกมาพูดเช่นเดียวกันว่าขณะนี้เนี่ยครับสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยต้องวางยุทธศาสตร์เพื่อที่จะนำพาไปสู่สงครามโลกครั้งใหม่นั่นก็คือในพื้นที่สมรภูมิแห่งใหม่ก็คือทะเลจีนใต้แล้วก็บอกด้วยว่าระยะต่อจากนี้ ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้ามีโอกาสสูงเป็นอย่างยิ่งที่สหรัฐอเมริกานั้นจะต้องกระโจนเข้าสู่สงครามโลกครั้งใหม่ และก็บอกต่อด้วยว่า ถ้าดูจากปัจจัยต่างๆแล้ว ระยะเวลาที่เหลือจากนี้ไปห้าปีข้างหน้านั้นสหรัฐอเมริกาจะเสียเปรียบจีนเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าที่ผ่านมาแม้สหรัฐอเมริกานั้นจะมีงบประมาณกลาโหมสูงเป็นที่สุดนะครับถ้าเอาลำดับที่สองถึงเจ็ดมารวมกันยังไม่เท่ากับสหรัฐอเมริกาประเทศเดียวแต่ที่ผ่านมานั้นจีนไม่เคยเปิดเผยตัวเลขเรื่องงบกลาโหมที่สำคัญออกมาที่เปิดเผยให้เห็นนั้นก็เป็นตัวเลขหลอกๆสตีฟเบนนอนเชื่อว่า ต่อจากนี้ไปห้าปีกองเรือของจีนนั้นอาจจะมีเรือรบมากกว่ากองเรือของสหรัฐอเมริกาที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้รวมกันนั้นจีนเองนั้นกำลังพัฒนาระบบขีปนาวุธต่างๆโดยที่สหรัฐนั้นไม่มีโอกาสล่วงรู้และไม่มีโอกาสที่จะหาวิธีการป้องกันดังนั้นถ้าเกิดสงครามโลกครั้งใหม่ในพื้นที่ทะเลจีนใต้สตีฟเบนนอนบอกเลยครับว่าสหรัฐอเมริกานั้นมีโอกาสพ่ายแพ้ต่อจีนสูงเป็นอย่างยิ่งครับคุณชนุตราครับ
เรื่องนี้ติดตามกันอีกยาวนะคะ